งานนี้มีลุ้นอีกแล้ว ไหนดูสิ เอ้า โอ้ อะไรลายๆ ครับ ดูดิ โอ้โห งูอีกแล้วครับผม โอ้ยเนาะ มันเป็นหยังคือเป็นจังซี่ ชีวิต คือถืกแต่งูแท้ โอ้ ไหนดู อู้ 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 ตัวใหญ่เลย เดี๋ยว โอ้ย ถืกงูดิ หาไม้ก่อน จัดการก่อน บ่ได้ดอก อันตราย มากินปลาหมด โอ้ย ไม่คือ ไม่คือครับ ถืกแต่งูนี่เอง จักแม่นหยัง โอ้ย นี่ เศษไม้เนี่ย คือบ่ เออ <coughs> มันเป็นจังใด มันเป็นจังใดเดี๋ยวนี้ เออ รอบสอง ถูกทุกวันครับ ไม่ต้องกลัว ถูกทุกวัน ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ๆ อย่าทำหน้าทำตาแบบนั้นนะ <laughs> ทำหน้าทำตา ทำหน้าทำตา เฮ้ย ดูดิ ตัวลายเลย งูดางแหมั้ง บ้านผมเรียกงูดางแหนะครับ ตัวใหญ่เลย เออ เอามา เดี๋ยวเขาจะกระโจนใส่ผม เขาติดดางอยู่ดอก เอ้ย เอ้ย อย่า ติดดางอยู่ ไม่น่าปาไม่ถูก เขาไปกินอะไรเนาะ ไปกินกบบ่ โอ้ โอ้ย ไปกินกบบ่ ตัวใหญ่เด้เนาะ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวจัดการก่อน จัดการก่อนครับ